ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ผมบาสโรบินสันนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับผมเกม Minecraft นะครับครั้งแรกนะครับผมในรอบไม่รู้กี่ปีนะครับที่ผมไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะครับก็คือเคยเล่นแค่แบบว่าเออสร้างบ้านน้อยๆนะครับแบบเล็กๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับทุกคนไม่เคยแบบมาทำคลิป Minecraft นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป Minecraft นะครับครั้งแรกนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูว่าผมจะเอาชีวิตโลกทุยผมจะเอาชีวิตรอดในโลก Minecraft ได้หรือเปล่านะครับโอเคก็ไปดูได้เลยนะครับผมไป โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เรากลับเข้าสู่เกมนะครับผม Minecraft นะครับอะไรเกิดข้อผิดพลาดเลยวะเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครอะไรไม่รู้นะครับผมทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่ากูแบบไม่เคยเล่นแกโอเคครับผมนี้เราก็จะมาเฮ้ยตัดไม้ไม่ไม้ไม้ไม้แม่งต้นใหญ่จังวะอันดับแรกเราก็ต้องสร้างกล่องครับก่อนใช่ป่ะนะครับแล้วก็หาที่ยงที่อยู่นะครับก็คือผมจะเป็นแบบผู้เล่นผู้เริ่มต้นเลยนะครับทุกคนคือแบบเออแบบผู้เริ่มผู้เริ่มต้นเลยอ่ะเออนะเพราะว่าผมไม่ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะทุกคนนะครับก็แบบพอเล่นแบบไปวัดไปวานะครับทำบงทำบ้านแค่นี้แหละ <laughs> โอเคเราก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลก Minecraft กันนะครับผมไปโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไม้แล้วเดี๋ยวเราไปสร้างของกันดีกว่ากดอะไรวะกด E ป่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะกด E นะครับในการสร้างอันนี้นะผมปั๊บปั๊บปั๊บอ่ามานี่ครับเราสร้างกล่องคราฟนะครับทุกคนเออทุกคนแม่งเป็นอยู่แล้วแหละนะแต่มีแต่ผมนี่แหละแม่งไม่เป็นไงนี่ครับนี่เอ้ยเอาเรื่องว่ะแล้วผมก็จะสร้างขวานนี่ครับนี่คือแบบระบบแบบเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยผมเอาพวกดินพวกดินอะไรอันนี้ไปก่อนนะเออแล้วก็พั่วนะพั่วอย่างนี้ป่ะเฮ้ยรู้เรื่องครับก็คือแบบเอ้ยก็เป็นเหมือนกันแล้วเนี่ยโอเคดาบดาบเรืออะไรวะไม่ใช่ไอเดี๋ยวไอที่ขุดหินนะเราก็ต้องตัดไม้นะครับต้นไม้ต้นนี้แม่งแบบไม้โคตรเยอะครับผมโอ้โอเคจัดไปเลยดีฮะโอเคมาเล่นบทมุมมองนี้บ้างดีกว่าแม่งมองไม่ทันไม่รู้เรื่องเลยว่ะเพราะเราจะฟาร์มไม้ไปก่อนด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้ามืดนี่ถ้ามืดนี่ก็โดนผีอีกนะทุกคนเราจะต้องทำเอาชีวิตรอดนะครับอาจจะอยู่ในถ้ำก่อนสักพักหนึ่งตอนนี้เราได้มาแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะไปหาหินนะผมไปหาที่ตั้งรกรากก่อนว่าจะอยู่ตรงไหนดีวะเฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงผมเห็นกล่องด้วยมีกล่องอะไรอ่ะเฮ้ยบ้านเห็ดได้ตรงนี้ได้เนี่ยเนี่ยนะวันแรกเราอาจจะอยู่ในบ้านเห็ดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับจะสร้างบ้านตรงเห็ดดีแบบวะเฮ้ยผีแบบไม่ค่อยมาด้วยนะตรงน้ำอ่ะเนาะใช่ป่ะ นี่ครับผมเจอหีบอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาโอเคผมทำบล็อกไม้ไว้ในการเปิดของนะครับโอเคเรียบร้อย เฮ้ยยังเยอะอ่ะ นี่ครับเรามีแอปเปิลด้วยนะครับแล้วก็ปลานะครับผมโอเคแล้วก็มีไม้นะที่เขามาให้โอเค ผมก็จะเอาไว้เลยในช่องอ่าอันเดียวพอครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งรกรากกันก่อนดีกว่า เฮ้ยตรงนู้นสวยว่ะทุกคนเห็นปะที่มีต้นไม้อันนึงอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปสร้างตรงนั้นกันเดี๋ยวตอนนี้ผมจะต้องขุดหินเนี่ยเพื่อไปเอามาทำเตาถ่านนะทุกคน อ๋อตะกี้แมปยังไม่โหลดนะครับเพราะว่านะมันเห็นแบบเห็นต้นไม้ต้นเดียวนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ได้นะครับคือมันดูแบบเป็นเกาะดีอะ เฮ้ยผมว่าแถวนี้ได้เนี่ยแล้วก็มีต้นไม้สูงๆตรงนั้นด้วยอะโคตรเท่อะ โอเคครับผมอาจจะทำแถวๆนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมหาแบบเหมาะๆก่อนนะ ดูดิเฮ้ยทำไมแมปสวยจังอะ อุ้ยตอนนี้จะมืดแล้วทุกคนผมยังไม่ได้สร้างที่ที่พักเลยนะครับ เรายังไม่มีไฟเลยเนี่ย ชิบหายละเฮ้ยมีเต่าด้วยทุกคนอย่างเฟี้ยวน่ารักจัด ก็คือผมแม่งตื่นเต้นนะเพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้ไง เฮ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเว้ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไปอยู่บนต้นไม้ก่อนนะครับคืนนี้ โอเคผมอาจจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมหาหินก่อน วิมืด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  ผีมาแล้วทุกคนโอเคครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอยู่บนต้นไม้กันนะครับเราจะขึ้นเถาวัลย์นะขึ้นตรงไหนได้บ้างเนี่ย อุ้ยต้นไม้ยังสูงเลยว่ะเฮ้ยต้นนี้สูงดี โอเคครับขึ้นได้ปะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นสูงๆเลยนะทุกคน โอเคได้อยู่เฮ้ยตกตกตก โอเคครับผมก็จะเอาเป็นพื้นไม้ก่อนละกันนะครับ อ่าประมาณนี้ นี่ครับคืนแรกเราก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะสร้างเตาผิงนะครับมันสร้างไงวะ นี่เราจะทำเตาครับเอาไว้ตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าเราจะต้องมีถ่านเนี่ยทุกคนถ่านทำไงวะเนี่ย นี่ครับเราก็มีไฟแล้วนะทุกคนเท่านี้นะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้คือผมเกิดปัญหาแม่งถ่านไอ้คบเพลิงมันทำยังไงวะเฮ้ย คบเพลิงทำไงอะ มันคนละอย่างกันเหรอวะ มันไม่มีในสมุดด้วยทุกคนมีแต่คันโยก ชิบหายแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยหรือมันยังไม่เจอ แคมป์ไฟ เฮ้ยแต่อันนี้ได้อยู่นะทุกคนถ้าเราจะทำท่อนไม้โอ๊ก อ้าวร่วงมาแล้ว เชี่ยต้นไม้ร่วง อุ้ยเกือบเกือบ นี่ตอนนี้เราได้แล้วนะผมแคมป์ไฟเรานี่เรียบร้อย มาตอนนี้เรามีไฟใช้แล้วนะทุกคน แต่ผมยังไม่ปลดล็อกไอ้การทำอันนี้ไฟเลยอ่ะมันต้องไปทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผมขอทานแอปเปิลก่อนแล้วกันนะครับโอเค ว่าเราท้องแบบเราหิวมาก โอเค นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเนื้อพวกนี้นะครับหาอาหารนะครับวันนี้เราขอแบบว่าสร้างที่พักเริ่มต้นก่อนแล้วกัน ไปจัดการแมงมุมครับผมเป็นเหยื่อรายแรกของเราฮะ มาดิ ขึ้นมาดิ มา โอเค มาดิ เฮ้ยอย่าล่วงดิฮัลโหล นี่เป็นเหยื่อตัวแรกของเรานะครับเพราะว่าเราจะเอามันมาทำธนูได้ อย่าบอกว่าซอมบี้ขึ้นมาได้อ่ะ เจริญขึ้นมาได้จริงๆด้วยครับเดี๋ยวได้อยู่เรามีดาบ ดาบคาตานะนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยล่วงชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยธนูธนูมาครับน้องๆชิบหายแล้ว โอ้โห อย่างเยอะอย่างเยอะ เชี่ยเยอะจัด เยอะจัด จุกจุกจุก ขออย่าโดนระเบิดก็พอตอนเนี้ย เชี่ยเชี่ยเยอะจัดโอเคครับตอนนี้ผมขอ ผมขอขึ้นไปที่พักก่อนนะ แม่งอันตรายจัด อันตรายจัดโอเค โอ้ยเกือบตายครับ เกือบตายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยอืมยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยโอเค โอ้ยโคตรลุ้น เอ้า อ๋อโอเคครับผมกว่าผมจะขึ้นได้นะทุกคน <laughs> โอ้โห โอเคผมรอให้เช้าดีกว่าเราเราค่อยลงไปนะครับตอนนี้คือเราแม่งไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับตอนนี้ผีก็น่าจะเริ่มไหม้กันแล้วนะหรือยังวะยังนี่หว่าเดี๋ยวเราสักพักหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยโดนไฟ ไป โอ้โหชิบหายละเลือดกูจะตาย จะตายให้ได้เลยตอนนี้นะครับผมผมจะต้องเฮ้ยโอเคผีมันตายแล้วผีมันตายแล้วทุกคน เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะครับ อย่านะ ไกลไกล ขอบคุณอุ้ยอันเดียวครั้งเดียวตายเลยเหรอ เราได้ขนไก่มาด้วยนะครับทำลูกธนูใช่ปะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ฮะ เรียบร้อยโอเค เฮ้ยหมาเหรอเรากินเนื้อหมาได้ใช่ปะไม่ได้หรอกเราผมไม่เอานะ ผมจะไม่กินเนื้อหมาเด็ดขาดแต่ถ้ามันกัดผมผมอาจจะต้องใช้กำลังนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้เราขุดหินกันต่อนะครับ ใช่หินปะวะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่หินน่ะ หิมะเหรอวะ เฮ้ยเรามีถ้ำด้วยครับโอเค ลองไปสำรวจถ้ำดูนะ อาจจะครับ ทำอาหารก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยนะ โอเค มาครับผมทุกคนเราจะทำอาหารกันนะฮะ มีถ่านอยู่โอเคเอาไม้เลยก็ได้มั้ง แล้วก็เนื้อไก่อะทุกคนแจ๋ว มาครับอันนี้คืออาหารมื้อนี้นะครับขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ด้วยครับ มาดิ ไก่ไก่ หืม อาหารอันโอชะของเราฮะ หูยเกือบเต็มหลอดครับ เราจะต้องกินให้เต็มหลอดใช่ปะเลือดเราถึงจะเพิ่มครับ เนื้อไก่หูยแจ๋ว มาครับเลือดเราเพิ่มแล้วเว้ย ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เราเก็บเนื้อซอมบี้ไปเลยนะทุกคน สุดยอดจริงๆฮะ ปลาตอนนี้ไม้เราเริ่มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เก็บเตาไว้นะเก็บเตากับโต๊ะคาไว้ทุกคน อ่าเรียบร้อยครับ นี่ครับ เราปลดล็อกอะไรไม่รู้ทุกคนอาจจะมี ไฟก็เป็นได้เราเจอแร่ เอ้าดับไปเลยอ่ะ แร่อะไรวะแร่เพชรปะวะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกโอเคครับผมขอขึ้นก่อนนะเพราะมันอันตรายมากเลยอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ครับโอเค เฮ้ยได้อยู่ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ มา เราเก็บอันนี้ด้วยนะทุกคนคืออะไรก็ไม่รู้อะ โอเคอาจจะไปทำช็อกโกแลตหรือคุกกี้ก็แน่ไม่แน่ใจนะทุกคน เฮ้ยนี่แตงโมป่ะวะเฮ้ยแล้วผมเจอแตงโมครับทุกคน แล้วดาบเราพังไปแล้ว เฮ้ยแจ๋วเลยอะ นี่ครับตอนนี้ผมก็จะเดินเล่น <laughs> ชมวิวไปก่อน โอ้ตอนนี้เราไม่เจอเนื้อแกะนะครับตะกี้ผมลองไปแบบไปเดินเล่น ไปเดินเลยมาก็ยังไม่เจอแกะเลยนะทุกคน สำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวเราจะย่างเนื้อวัวแล้วก็ย่างอันนี้ครับผมเนื้อปลากินนะ โอเค ถ้าเราสร้างบ้านตอนนี้ทันแบบวะหูไม้ไม่มีเลยครับน้องๆโอเคเราไปอยู่บนบ้านต้นไม้เหมือนเดิมนะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำ ย่างไก่กันดีกว่าทุกคนนะ นี่โอเค ย่างปลาไม่ใช่ย่างไก่โอเคครับผม วันนี้เราก็จะมีเมนูนะครับเนื้อเนื้อไปไหนวะโอเค นี่ครับผม มาคืนที่สองของเราก็จะมีอาหารกินนะครับ โอเคต่อไปเป็นเนื้อนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็มีปลากินแล้วนะทุกคน อุ้ยอร่อยจัดแล้วบรรยากาศแบบว่าริมเลนะ <laughs> ริมทะเลด้วย นี่ครับเนื้อโอเค กินเนื้อก่อนอิ่มเลยมั้ง โอเคครับผม เรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวสลับ คลิปนี้นะครับผมก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบนะผมฝากกระทืบไลค์กันด้วยนะครับผมนะครับก็ใครที่ชอบนะครับขอกระทืบไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเพราะว่าพี่อยากจะมาทำ Minecraft ต่อนะครับถ้าใครแบบว่าอยากให้พี่เล่นนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เอาชีวิตรอดกันสองคืนนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วกันนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม